กับสบายดีพ่อพี่น้องกับสบายดีแล้วก็บสวัสดีเอฟซีบอสฟูสุขชนเนาะพี่น้องพบพ่อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับบ่าวตายเนาะบรรยากาศเปลือพี่น้องเอ้ยกำลังจะไปกลับเรือเนาะแต่ว่าสาวหน่อยคอนสวรรค์เป็นเรือของหมู่บ้านกระดานเนาะอยู่แล้วนำ้ำแดงพี่น้องเอ้ย ชุดปล่อยตอนนี้เนาะตอนนี้กําลังปล่อยลงมาพี่น้องกําลังปล่อยลงมาเนาะปล่อยลงมาเราได้ที่ได้ทางก่อนเนาะเพิ่นคอยเพิ่นคอยช่ได้ปล่อยออกพี่น้อง ผ่านพี่น้องไอ้ผัวยังบ่ได้พร้อมเนาะสาวน้อยคอนสวรรค์ยังบ่พร้อมพี่น้องผัวยังยังอันตั้งลำบ่ได้ไรพี่น้องเอ้ยังตั้ง,งลำบ่ได้เนาะปล่อยใหม่พี่น้องตอนนี้กำลังตั้งลำใช่กันก่อนพี่น้องกำลังตั้งลำใช่กันอยู่เนาะ ตอนนี้กำลังตั้งลำไปพี่น้องออกมาแล้วหือ,อมาเบิ่กตรงกรันไพรสี่ไพรพี่น้องระวัาางสาหน่อยข้อสวรรค์เนาะหือโ้โหสัตว์กันอย่างดูเดือดเลยพี่น้องเอดอุ้ยเย่ไปแล้ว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 พี่น้อง รอบซิงพี่น้องโอ้ไปแล้วไปแล้วพี่น้องออกไปแล้วตอนนี้ขเข่าเส้นใสเรียบร้อยพี่น้องจะพูดเอาไปเป็นคนเข่าก่อนพี่น้องเพราะตอนนี้ข้าก็มาเนาะมาบัวทันพี่น้องเลยไมต้ตายาต่าเลยกระดอง ให้เข่าก่อนกีนี่กระดานโอ้กระดานนะข่าวก่อนโอ้สีเขียวข่าก่อนเนาะโอ้พี่น้องออกมาเลยอันนี้คือรอบสิซงสนาเลิศเคือน้อยรุ่น12สีฟายเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังออกมาพี่น้องรอบสิงสนามเลิศเนาะตอนนี้วางกี้นี่เพิ่งยังขึ้นไปสลับแถวน้ำอีกพี่นอ้อยอีกหล่องอีกอยู่สองหล่องเนาะวางกี้นี่เป็นได้เป็นซิงที่สามพี่น้องเอาคิดว่าซิงที่หนึ่งเนาะบบแมนเป็นสิงที่สามแต่ว่าพเพื่อน้อย เกือนหน่อยรุ่น12ส,สีพายนีย่คือว่าสิงที่หนึ่งเนาะตัวนี้หล่อเดียวจบเลยพี่น้องตอนนี้กำลังมาพี่นอ้องจูจีสูสีกันมาเลยพี่นอ้องเบ่งน้ำกันไผ่ชีเขาไผ่ชีบุเขาพี่น้องเอ้ย ที oh. <sm> มงานเชียร์เข่ากันเลยปุ๊ยพวกฮึดเต็มฮึดพี่น้องเอ้ยฮึดจมฮึดไอ้ขีเข่าก่อนไอ้ขี้เข่าลังพี่น้องไอ้ชิเป็นไผ่เนาะโอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้วฮึดกันกองเชียร์กับเชียร์ขาดใจเลยพี่น้องอยเหยียบเป็นเยียบฮึดจมฮึดพี่น้องเอ้ยฮึ โอ้โเรียบโ้เข่าเซนชยพี่น้องอเรียบร้อยพี่น้องเยน,นี่คือสิงที่หนึ่งเนาเซ้นชัยเรียบรยบ้อยพี่น้องเ้ย เชียร์ฮอรการ์ดขึ้นขนาดเลยพี่น้องแถวริมฝั่งเซ่เนาะเขาเรียบร้อยพี่น้องเลยยังเหลืออีกเรือเรือรุ่น30มสิบีไฟเนาะพี่น้องเนาะสามสิบสามสิบห้าสี่ไฟพี่น้องรุ่นนี้กาตัดสินกันไปแล้วเนาะ,ะวันที่หนึ่งลอยพี่น้องเอ้ยวังที่นี้ระหว่างเพื่อไก่ชนครับน้องทับทิมเนาะ,ะน้องทับทิมเอาไป อางวัลที่หนึ่งไปคลองแหละพี่น้องเอ้ยว่าเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นเป็นอ่าไก่ชนเนาะพี่น้องนะเนาะเรือคลองเรือไก่ชนเลยตอนนี้เป็นเรือน้องทับทิมว่าน้องทับทิมเอารางวัลที่หนึ่งไปคลองพี่น้องเลยไก่ชนรางวัลที่สองเนาะ เราลุ่นเราส้อมอีกพี่น้องเอ้ยคือรุ่น30ซีพายเนะาะกำลังปล่อยลงมนันไปไวนีแ่แหละพี่น้องมาอีกแล้วเนาอพี่น้องสาวหน่อยคอนสวรรค์กับมันกำลังจูจีซูซีกันมากพี่นอ้องอ้อออาพี่น้อง มาแล้วพี่น้องอุยเฮ็ดพี่น้องเสียขาดใจเลยพ e nice. ี s <S <four> s. <S ่น้องเลยทีมงานผูกอุ้ยเหยียบเป็นเหยียบพี่น้องเลยบึดจำบึดไผ่ชิเขอาก้อนไผ่พี่น้อง เาเบิก่นสาน้อยวสวรกับไพพี่น้องโอ้หสาน้อยวสวรากับอันไอ้เข่าก่อนไผพี่นอ้องพึดึดไปึดรือไปโอ้เื่อแก้วควนเมืองเข่าก่อนพี่น้องเอ้ยสาวน้อยข้วสวราเข่าที่หล้างเนาพี่น้องเนาะ แกวคุณเมืองเขาก่อนดวงน้องขุนพี่น้อง,องเลยรายการกนะเรียบ้อยขเข่าสิ้นใสไปแล้วเนาะพี่น้องเน,ะนาะทางกรรมาการเลียวน้ำพันกรกระลังกับขึ้นไปเนาะีพี่น้องมาแล้วพี่น้องรางวัลที่สามเนาะ เอาวันที่สามพี่น้องเลยที่ว่าจบไปเนาะบานนี้กันละสิ่งที่หนึ่งซิงที่หนึ่งรอบนี้คือว่าเรียบร้อยเนาะบานนี้ทือว่าจบพิธีพี่น้องเลยยังอีกละลองหนึ่งมาแล้วพี่นอ้องเทพศักดิ์ศินกับสาวจัเนเพ็ญเนาะ จ,จู่ๆสูสีกันมากเลยพี่นอ้องเอ้ยสิงห์รางวัลที่หนึ่งพี่นอ้องมาเบิ่งมาชมนกันพี่นอ้องว่าไผสิแน่กว่าไผเนาะไผสิแน่ไผสิไปไผสิอยู่พี่นอ้องมาเบิ่งมาชมนกันพี่นอ้องคือเทศกาลเต้นที่เลย ไปพไชิอยู่พี่นอ้องเป็นอย่างไรเนาะคือหยุดพายพี่น้องคือหยุดพายเนาะ เออชัยชนะเลิศโอ้ยพี่นอ้องเลย,ยเข่าเซตชยเรียบร้อยยุดพา,า,ยายแต่ไกลเลยพี่นอ้อง เราเส็นใสเรียบร้อยเนาะเทพบทรัพย์สินเอารางวัลที่หนึ่งไปครองพี่น้อยสาวจาันทร์พนเอารางวัลที่สองไปครองพี่น้องคือว่าจบเนาะพี่น้องสำหรับ การแข่งเรือยาวแม,นม่น้ำซีเรับนี่แหละพี่น้องสนามแข่งแม,นม่น้ำซีเนาะตอนนี้กำลังสีครับรางวัลพี่น้องเลยลูกเรือกัมนมาอย่ามาทัานขบพี่น้องในขณะกรรมาการเหมือนกันเตรียมพร้อมถ่าเนาะ ตอนนี้กําลังสิเขารับรางวัลเนาะตอนนี้ก็กําลังรอรับรางวัลเนาะให้แน่เนาะเจ้าๆฮะจากบ้านบัวไขยเมืองไซบุรีแข็งสวรรค์เขตได้หับเงินสด2ล้านกีบ อันดับที่หนึง่งได้แก่เพื่อน้องถ,ถักทักทิมจากบ้านวัวหาดเมืองไซพุทองแขวงสวรรคเขตได้หับขันหนึ่งหน่วยพร้อมเงินสดสามลา้านกีบสองประเภทเพื่อ3ามสิบหาสาาสีพายอันดับที่สีได้แก่เพื่อสาวน้อยคอนสวรรค์จาก บ้านกระดานเมืองจะพรแขวงสวนเขตซึ่งได้หักเงินสดหนึ่งล้านกีดอันดับที่สามได้แก่เฮือแก้วพูนเมืองจากบ้านดนงนกทุนเมืองจะพรรแขวงสวนสเขตเงินซึงได้หักเงินสดสองล้านกีดอันดับที่สองได้แก่เฮือสาวจันเพนจากบ้านดานเมืองไซทุททองแขวงสวนสเขตได้หักเงินสด สาล้านอีอันรับที่นึงได้แก่เฮื่อเทพถักสิ้นจากบ้านนายุงเมืองสองคอนแขวงสวนักเกตซึ่งได้หักเงินสดเงินสดซึ่งได้หับคันหนึ่งน่วยพร้อมด้วยเงินสดหาล้านอีฉะนั้นเดี๋ขอขอบใจเนาะเละกะ็ยืนรอถ่ายอยู่นีสักก่อนจะหน่อยจะได้เยนอนุญาตกันเย็นเซนดันยืนรอถ่ายเจ้า อันดับที่สได้แก่เรือสาวสวยจำพรจากบ้านแก่งขอบถมเมืองจำพรนแข่สมิธขอสำเซยเจ้าสาวสวยจำพรเจ้ารที่น้องพน,น้องเรทับทิม จากบ้านหัวหาเมืองไซพุทแงแกงสันเกตเจ้าบริมัดได้ครับเงินอสดสมล้านจีบพ่อขันหนึ่งหน่วยเจา้า เลยได้ครับเงินสดสามล้านกีบเจ้าอันดับปีสอง,สองพี่น้อยไ,ได้แก่เือเอทพภักดินศิจากบ้านนายูเมืองสองคอนได้ทำเงินสดหาล้านกีบพร้อมคันหนึ่งหน่วยเจ้าขอสรงเรย เจ้าซึ่งบรรดาท่านนักกีฬาทุกภาคส่วนเขาไทยทูกตัวจบพีธีพี่น้องเลยเจ้าขอสุขเฮยเอาแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ส่งมาฝาคคุณแล้วเนาะเขาก็นสิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อเี่น้องมาวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวตายเด้อพี่น้องพ่อกันคลิปหนาพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวตายเสด็จกลับเข้ามาสบายดีพี่น้องเรามาวันนี้ก็ตื่นมาเมื่อก่อนพี่น้องวันนี้สบายดีพี่น้องขำเลยเนาะ